เอาเลยสวัสดีพี่ๆค่ะ
เข้าเลย เข้าเลยค่ะ
<laughs> งงกันเลย
ซัมซุงไหมครับซัมซุง S24 ก่อน
งงกันเลย เอ
Samsung S24 นะคะ
อ
บอกเลยว่าเขาเรียกว่า generate มาใหม่ โดยเฉพาะเป็นแบบ Galaxy AI วันนี้แต่งตัวมาแบบ
เออ
พยายามจะ Galaxy ที่สุดเท่าที่ Galaxy ได้
เป็น เป็น AI คนหนึ่ง
เป็น AI คนหนึ่ง
คุณหนึ่ง
เออ
ไม่ต้องบอกว่ารุ่นนี้ของเขาคือ Samsung นี่ขึ้นชื่อเรื่องกล้องอยู่แล้วแล้วที่เขาพัฒนาไปไกลกว่านี้อีก
เออ
ชอบมากก็บอกให้เอาผมลง
เออ
แล้วยังไงครับผมเนี่ย
ต้องสวยไว้ก่อน
อ่า
ก้อยก็รู้สึกว่าทุกๆรุ่นของ
เออ
Samsung อะเขาพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ user จริงๆ
เออ
อ่า
แล้วเขานอกจากกล้องคือมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มากๆ เช่นถ้าพี่พูดเงี้ยเขาก็เขียนให้เลย
อ่า
อ่า
อะไรที่ยืดยืดยาวๆเขาก็ย่อให้เลย เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าแบบตอบโจทย์ทุกคนแน่นอน
เออ
Samsung Galaxy S24
โอเค
หลายสีด้วย
สีที่เลิกคือ Violet
เวียเลย
วอเชีย
เวียเลนวอเทียไปเลย
รู้สึกว่าสีม่วงมันมาเป็นสีมงคลตัวเองก็เลยเอา
อ่า
มันตอบโจทย์ในการทำคอนเทนต์คอนใจของเราด้วยใช่ไหมคุณ
ซะหน่อย ไม่เราเป็นคนทำคอนเทนต์อยู่แล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เราจะพกกล้อง DSLR ไปทุกที่มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นโทรศัพท์
เออ
อืม
เครื่องหนึ่งมันต้องจบ เออแล้วนอกจากนั้นคือ
ก่อน
เรารู้สึกว่า
ฝากตัวสวย
เริ่มใช้ชีวิตกลางคืนมากขึ้น หมายถึงว่าใช้ชีวิตก็คือหมายถึงว่าบางทีเราทำคอนเทนต์กลางคืนอะ โทรศัพท์หลายๆรุ่นมันมืด
ไม่ได้คุยครับ
ก้อยรับประกันมากๆว่า Samsung Galaxy จริงๆ ไม่ใช่ Galaxy Flip ทุกๆรุ่นของ Samsung ถ่ายตอนกลางคืนได้โหดมาก ภาพไม่แตก ใช่ แล้วยิ่งไปกว่านั้นมีวันหนึ่งที่เป็นวันเซอร์อุ้ยพระจันทร์เต็มดวงซูม
เออไอ้ก้อย
นั่งซูมพระจันทร์ใช่กระต่ายขึ้นเลย
ให้ทำสวยมาก
เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาแบบคิดมาดีจริงๆกับกล้องเพราะฉะนั้นใครที่ทำคอนเทนต์คือชอบแน่นอน
อ่า
ซูมระเบิดซูมเข้าไปเพราะบางทีเราอยู่
มึงอย่าถามเยอะพอแล้วเวลาน้อย
งบเราไม่พออะไรเงี้ยเราไปอยู่ข้างหลังหน่อยแต่เราก็ยัง
เรื่องของก้อยเยอะด้วย
เอาฝาก
งานแต่งเพื่อนเราก็ใช้ซูมเหมือน
พอฝาก
ไป
เอาฝาก
กัน
แล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
อะไรนะคะ
พาไปเลยงานแต่งเพื่อน
งานแต่งเพื่อน
คุณนัตตี้ก็
เออ
เออ
ร้องเยอะมากเลยอะร้องเหมือนแต่งเอง
เออ เออทำไมเราร้องขนาดนั้นนะก้อย
อืม
พี่เอาจริงตี้เป็นเพื่อนที่ก้อยสนิทแบบ
อืม
เออ
ก็ว่าที่สุดแบบหนึ่งในที่สุดในชีวิตอะแล้วก็รู้สึกว่าจริง
อืม
ๆ ก็เคยบอกไปว่าครั้งแรกสุดที่ก้อยรู้ว่าเพื่อนแต่งงานก้อยใจหาย แต่พอว่าวันนั้นที่เห็นแบบติ้มใส่ชุดเจ้าสาวมันสวยมากแล้วก็รู้สึกว่าเออภูมิใจแล้วรู้สึกว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของเพื่อนคนนี้จริงๆเราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจ
เออ
ฝากฝั่งเพื่อนเรายังไงกับเจ้าบ่าวเขาบ้าง
ว่า
คุณเจ้าบ่าวเลิศมาก
เออ
เจ้าบ่าวเลิศจริง
จริงเลิกยังไงเลิกยังไง
คุณประเสริฐเหรอ
ๆมันจะไปทางแบบเพื่อนเราเบาหน่อยมากกว่า
อ๋อ
เราชอบบอกว่าคือพี่แมนหมายถึงว่าอุ๊ยใช้คำว่าสามีได้แล้วดิ
อ่า
สามีของเพื่อนเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เสียสละเขามีความเป็นผู้ใหญ่
เออ
เขาต้องคุมคนเยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขามีความโตแล้วพอเราเห็นนะตี้เรารู้สึกว่า เหมือนเราฝากฝังชีวิตเพื่อนเราไว้กับเขาได้เรารู้สึกว่าเออดีใจดีใจ
ตลอดระยะเวลาที่เราเห็นที่เขาคบหากันทุกช่วงชีวิตเป็นไงบ้างก้อย
จริง ๆ แล้วเขารู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วค่ะหมายถึงว่าเขาคือรุ่นพี่คณะที่จุฬาแต่ว่าเพิ่งจะได้มีโอกาสมาคบหาจริงคือ4 ปี ซึ่งก็รู้สึกว่าใน4 ปีนั้นทั้งสองคนเขาผ่านอะไรมาเยอะอย่างที่บอกว่ารู้จัก10 ปี และในช่วงคบ4 ปีนั้น ทั้งสองคนเป็นตัวเองจริงๆเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกๆคนที่เราจะรัก คนคนนั้นจากตัวตนคนคนนั้นแต่ก็รู้สึกว่าสองคนเนี้ยรับกันและกันไม่ใช่แค่ด้านที่ดีแต่มันคือด้านที่แบบ ทุกด้านของกันและกันแล้วก็รู้สึกว่าเขาเกิดมาคู่กันไอ้ตี้มันเคยไปดู
เออ
ดวง แล้วหมอดูบอกว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าตามกันมา4
จริงเหรอ
โอ
ชาติ
โอ้
ก้อยแบบว่าเฮ้ยมีใครตามฉันบ้างไหมเนี่ย
้ เออ
อ้าว
เธอต้องไปดูแล้วล่ะ
เออแล้วเราได้ไปเช็คของ
ใช่ใช่อะไรแบบนั้น
เออ
ตัวเองบ้างหรือเปล่า
เออ
ไม่ค่อยกล้าดู
ทำไมอ่ะ
ก็ชิวๆเหมือนเราไม่รู้สึกว่าอยากเช่นแบบเอาจริงๆป่ะตอนจะรับเพื่อนเจ้าสาวอะที่ต้องโดนดอกไม้อะ
เออ
เรายังตื่นเต้นเลยหมายถึงว่า
เออ
ยังไม่ค่อยอยากกดหมาย
เออ
คนลุ้นให้เธออยากให้เธอได้
ถึงว่าไม่อยาก
ได้ไง
แล้วก็โดดหลบเลย
เออ
แต่มีคนนึง
เออ
ยืนอย่างนี้เลย
ใคร
คือ เวียเลตบอเจีย
โอ้ นางพร้อมเหรอ
พี่ไปแปะหน้าใช่แบบคือยืนนิ่งแล้วก็อ้ามือว่าดอกไม้มหาเศรษฐี
มาเออ
แต่วิ่งไปทางนู้น คุณจันจิได้ไป
เออวันนั้นได้พูดอะไรกับเพื่อนอวยพรอะไรกับเพื่อนบ้าง
หรือมี moment ที่พูดกันสองคนหรือ
โอ้
ใช่ใช่
อะไร
คือ ตี้อะให้เหมือน toast อะพูดกันได้แค่3 คน
อืม
แล้วตี้ก็เลือกให้เราพูด toast อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบในวันนั้นอะเราได้พูดความรู้สึกทุกอย่าง แล้วขนาดย่อกับเพื่อนไปหมดแล้ว ก็อย่างที่บอกคือ ก็ว่าการแต่งงานมันเป็นแค่ก้าวหนึ่งแต่การเป็นเพื่อนกันมันคือเป็นเพื่อนกันได้ตลอดชีวิตอะก็เห็นเพื่อนคนนี้มันไม่ใช่แค่ เป็นเพื่อนกันแล้วก็ แต่งงานก็เลิกลากันไปแต่มันเป็นเพื่อนที่มากกว่า10 ปีแล้วรู้สึกว่า ในวัน งานศพอะไรเงี้ยมันก็ต้องอยู่อ่ะก็เลยรู้สึกว่า มันก็คงอยู่ในทุกๆก้าวของมันนี่มันแค่อีกก้าวหนึ่งแค่นั้นเอง
แต่ feel การพูดเหมือน life coach เลยนะคะ
จริงเหรอ
เออ
life coach คนหนึ่งเออเลยโค้ชคนหนึ่งมาก
เออเป็นเขียนบทเลยเป็น life coach เลย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ วันนั้นมันเหมือนกับแค่แบบว่า มันเหมือนองค์ลงอ่ะไม่ใช่องค์ลง
เออ
อ๋อ
มันคือแบบว่าเรารู้สึกว่าเราอยากพูดสิ่งนี้ให้เพื่อนจริงๆเรารู้สึกว่าเราได้รับเกียรติ
เออ
ที่ให้เขาพูด toast เราก็อยากพูดให้ดีที่สุดแค่นั้นเองโอ้ยแบบ life coach แบบเขินจัง เลย
life coach life coach คนหนึ่ง
แล้วเป็นไงเพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวมันโอเคไหม
เพื่อนเจ้าบ่าวน่ารักทุกคน
อ๋อ
มีใครเข้าตาเป็นพิเศษเข้าตาบ้างไหมคะ
มี
คือวันนั้นมันน่าจะค่อนข้างชุลมุนอาจจะไม่ได้มีใครเข้าตามากแต่ทุกคนน่ารักเพื่อนเจ้าสาวก็สวยทุกคนเพื่อนเจ้าบ่าวก็หล่อทุกคน
เออ มีเหลือไหมคะมีเหลือมั้งเหลือไหมคะ
เออ มีเหลือบ้างไหม
ก็นั่นน่ะสิ
เออ
เผื่อ
เผื่อเอาเผื่อพวกนี้ด้วยนะคะ
คิดว่าคู่ต่อไป อุ๊ยเหรอคะ
จ้า
ได้รออยู่
ไปงานแต่งถัดไปเราไปด้วยกัน
อ๋อ
พูดแล้วนะ
ไปด้วยกัน
งานถัดไปคืองานไทย
อ่ะ
เอาแค่นั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
คิดว่า
คือก้อยว่าค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ
ตอนนั้น อ๋อ
ฮะ
โอเค
อ๋อ
ถ้าถามว่าก็มาเต็งมาละกัน
ใครจะไป
วีกับดรีมโหวตกันมาเลย
ไปข้างหลัง
โอ
เอาก่อน
้
แต่ว่าถ้าให้โหวตคิดเองอาจจะวีอะไรวอเทีย
เลยเหรอ
อ๋อทำไมเราเห็นยังไงเราเห็นออร่าแล้วหรือ
อ่า
เห็น
มันแววๆมา
ตาแล้วมันวิ้งวับ
อ๋อ
คือรู้สึกได้ว่าพร้อม จะไม่กดดันเก้าจิรายุเพราะรู้สึกว่าให้เป็นเรื่องของเขาเอง
อ่า
แต่ก็ว่าอาจด้วยวัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขา
อ่า พร้อมละ
คง happy ที่
เออ
ได้ละมั้งได้ละมั้ง
เออ
ก้อย
อ่ะก้อยเนี่ยมันก็มีดราม่า
ดราม่าเรื่องอะไร
ดราม่าว่าทำเกินเพื่อนเจ้าสาวไปหน่อยเรื่อง moment เนี่ยทาลิปให้เจ้าบ่าวอย่างเงี้ยค่ะ
ขยายความ
ขอบอกเรื่องนึงได้มาแชร์นิดเดียวคือ เรื่องได้ไม่เป็นไรค่ะเรื่องนั้นมันคือแค่ว่าเราทำคอนเทนต์กัน แล้วหนึ่งนะตี้เป็นคนถ่ายไปถึงว่า โทรศัพท์นั้นนะโทรศัพท์ตี้สองตี้เป็นคนลง
อืม
คือก็ว่าในทุกๆวันเนี้ย จริงๆมันก็ดีนะที่เราเหมือนพยายามคิดแทนความรู้สึกคนอื่นแต่มันอาจจะต้องชั่งกันระหว่างคิดแทนกับคิดไปเองเพราะว่าหลายๆครั้งบางทีแบบ พอเราต้องการจะพูดอะไรด้านลบสักอย่างแล้วมันกลายเป็นคิดไปเองบางทีมันก็อาจจะทำให้คนเรารู้สึกเสีย
ขออีกนิดนึง
คือเมื่อกี้ถามงานเยอะไงมันเลยแบบกินเวลา
ความรู้สึก แต่สำหรับเรื่องนี้นะก้อยพูดตรงๆก็คือถ้าคนที่ก้อยต้องแคร์ที่สุดก็คือนัตตี้
อืม
แล้วก้อยมั่นใจว่า นี่คือเพื่อนที่ก้อยรักเราไม่ได้มีปัญหากันแล้วก็อย่างที่บอกนัตตี้เป็นคนถ่ายแล้วนัตตี้เป็นคน
เป็นคอนเทนต์
เป็นคอนเทนต์ใช่ค่ะ
ส่วน
เห็น
น้อยน้อยไหมแบบบางคนจับไปเป็นดราม่าหน่อยไหม
อืม
มันจะไม่ทางนอนมันจะเป็นทางฮะ จริงปะเนี่ย
อ่า
เราเสียใจไหมที่เขามาพูดว่าหูมันทำเกินกับเจ้าสาวอะไรเงี้ย
เราไม่ได้เสียใจอ่ะเราเป็นแค่เราจะแค่แบบรู้สึกว่า ใจเย็นๆนะในทุกๆเรื่องที่เวลาคุณเห็นอะไรผ่านตาอย่าเพิ่งตัดสินอะไรแค่แบบแวบเดียวอ่ะ
จบแล้วค่ะเหลือ insert ค่ะ
คือทุกคนมันมีเรื่องราวของตัวเองอ่ะใจเย็นๆแต่เราก็แค่รู้สึกว่าเขาก็คงเป็นห่วง
เออ
เทซว่าเขาเป็นห่วงเพื่อนเรามั้ง แต่ถ้าให้ก้อยพูดก็รู้สึกว่า สิ่งนี้มัน concern เพื่อนเราแล้วถ้าไม่พอใจไปลองถ้าเจอนัตตี้อ่ะไปถามนัตตี้
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
เพื่อเจอนัตตี้
เออ
โอเคค่ะ
เอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นะคะ
อ คมอีกแล้วคมอีกแล้วคม
ผม
life coach หนึ่งของจริง
อะไรคนหนึ่งเอาถ่ายรูปค่ะ
อะไรนะ
นะคะอรัชพรมาก่อนค่ะทางนี้ค่ะอรัชพรสวยค่ะ
อันหนึ่งสอง
เอามองก่อนอรัชพรทางนี้ก่อนค่ะ
ก้อยก้อย